สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะบีอยากจะบอกว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่มีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ถือเป็นจริงเป็นจังนะ อย่าลืมว่านี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะว่าพลังงานประจำตัวของคุณนะคะ ในตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 6 ไม้ พลังงานของคุณดูดีนะ 6 ดาบกลับหัวนะคะ 10 ดาบ เจ็บปวดเลยนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะ บางคนนะคะเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ บางคนก็ทิ้งอดีตไปแล้วนะ บางคนก็เหมือนกับว่ากำลังจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วแหละนะคะ แต่มันก็ยังคิดถึงความรู้สึกเก่าๆอยู่นะคะ ก็ยังคิดถึงความรู้สึกเก่าๆอยู่นะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณคงไม่มาดูหัวข้อนี้เนาะว่าเขาตัดใจจากคุณได้แล้วหรือยังนะคะ บางคนก็อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะ เพราะมันเป็น10ดาบนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าในตอนนี้ชีวิตของคุณนะในด้านอื่นๆนะคะ ในด้านของการงานในตอนนี้ก็โอเคดีนะ ไปได้ดีนะคะ มีคนคอยสนับสนุน มีคนคอย support นะคะ อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ก็คือคนในครอบครัวของคุณหรือว่าพวกเพื่อนๆของคุณนะ ก็คอย support ในด้านจิตใจของคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วบีก็มองว่าในตอนนี้นะ อย่างที่บีได้บอกไปแล้วนะว่าบางคนนะคะ ก็ทิ้งอดีตแล้วนะ เดินออกมาจากอดีตแล้วนะคะกำลังมองไปในอนาคตแล้วแหละ แต่มันก็มีจังหวะเนาะที่ฉุกคิดนะคะ ถึงคนเก่านะ ก็เลยได้เข้ามาดูในหัวข้อนี้นะคะ พอดูแล้วพลังงานในตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่มันก็เป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่มันยังฝังลึกอยู่ในใจนะคะ ที่อยากจะทิ้งเอาไว้นะคะ เอาไว้ข้างหลังเหมือนกัน อยากที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าของตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่มันก็ยังอดนึกถึงไม่ได้เนาะ เพราะมันก็เสียอกเสียใจนะคะ เสียใจกันมามากพอสมควรเลยอะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลืมยากนะคะโอเคเรามาดูพลังงานฝั่งของเขานะคะ หนึ่งดาบกลับหัวนะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือดาบ เขาน่าจะเป็นคนตัดการติดต่อสื่อสารจากคุณเนาะเพราะดูแล้วเนี่ย เขาเองน่ะมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะคุยเป็นคนที่ไม่พร้อมที่จะเคลียร์เพราะเหมือนกับมันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะแล้วมันก็ทำให้ในตอนนั้นน่ะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหากันด้วยเหตุผลได้เลยนะคะแล้วก็ตัดสินใจด้วยความใจร้อนเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งดาบก็กลับหัวด้วยตัดสินใจด้วยความใจร้อนนะคะ ตัดการติดต่อสื่อสารกันตัดความสัมพันธ์กันในตอนนั้นนะแต่มีความรู้สึกว่า ตัวของเขาเองนะคะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะ เนี่ยเปิดไพ่มาแค่ตรงนี้มันก็เหมือนกับได้คำตอบเลยนะว่าเขาเองยังไม่ได้ตัดใจจากคุณนะคะเพราะว่าในวันนั้นน่ะในวันที่เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและก็เขา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากอารมณ์นะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของคุณหรือว่าอารมณ์ของเขาก็ตามนะคะในวันนั้นน่ะ มันใช้อารมณ์ร้อนน่ะเข้าหากันนะคะโอเคเรามาเข้าหัวข้อกันนะคะว่านะเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ เขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังคะสามไม้นะเคยวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะเคยวางแผนอนาคตร่วมกันไกลมากเลยนะ วางแผนเป็นครอบครัวกันเลยนะคะเนี่ย วางแผนเป็นครอบครัวกันนะอยากจะเป็นความสุขของกันและกันนะคะแต่มันก็เหมือนกับว่าโชคชะตาก็ไม่เข้าข้างด้วยอาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะเพราะเป็นไพ่สามไม้ขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะหรือว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมาเจอกันในวันที่ใช่แต่ผิดที่ผิดเวลาก็ได้นะคะ อาจจะมาเจอกันแล้วรู้สึกแบบชอบกันแต่มันก็เหมือนกับว่ามันไม่ถูกที่ถูกเวลาสักเท่าไหร่นะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะเพราะว่ากงล้อโชคชะตาน่ะออกมาบอกว่า โชคชะตาของคุณในตอนนี้มันยังไม่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ มันถึงได้มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะแต่จริงๆเราก็น่าจะวางแผนอนาคตร่วมกันไปแล้วอะค่ะ10ถ้วยนะคะ บางคนน่ะก็อาจจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วด้วยก็ได้แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบอยู่ดีนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ 9ถ้วยมันเป็นความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ของกันและกันจริงๆอ่ะในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กันนะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่ามีคนที่มีนิสัยเจ้าชู้ในนี้นะ มีคนที่มีนิสัยเจ้าชู้ในนี้เราก็หนีปัญหาด้วยนะ เจ้าชู้หนีปัญหาไม่แก้ปัญหามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก็เลือกที่จะหันหลังเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะไม่คุยนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะมันไม่สามารถที่จะเข้ากันได้นะ ละเลยความรู้สึกกันจริงๆนะคะละเลยความรู้สึกกันมากๆด้วยนะคะเพราะว่าเป็นราชินีถือเหรียญนะอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่กันด้วยใช้คำพูดที่แรงๆด้วยนะคะ ทำให้คนอีกคนนึงน่ะรู้สึกว่าเสียอกเสียใจนะ เขาตัดใจหรือยังนะคะ ยังนะคะเนี่ยเขายังไม่ตัดใจนะพอทั้ง5ดาบกลับหัวนะคะ The Lover แล้วก็6เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าเขาเองยังไม่ได้ตัดใจจากคุณนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามากระทบในความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมองว่าคุณคือคู่ของเขานะเขายังมองว่าคุณน่ะคือคนที่เขาแบบอยากจะสานความสัมพันธ์ด้วยน่ะ เพราะในตอนแรกเลยนะวางแผนอนาคตร่วมกันไกลมากเลยนะอย่างที่บีได้บอกไปนะว่าบางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วถ้ายังไม่ได้เป็นครอบครัวกันน่ะมันก็เหมือนกับว่าเหมือนจะให้สถานะที่มั่นคงกันแล้วด้วยนะในตอนแรกนะคะแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบอยู่ดีนะคะแต่เขาเองน่ะมีความรู้สึกว่ายังไงเขาก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้น่ะมันไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จำเป็นจะต้องหยุดนิ่งก็ตามนะ แต่เขาไม่ได้ตัดใจนะคะ เขากำลังอยู่ในโหมดของ The Hermit น่ะ ราชาถือเหรียญมีการละเลยความรู้สึกกันจริงๆนะคะสี่ไม้เขาไม่ตัดใจแน่นอนค่ะเขายังมีความมั่นคงในใจให้กับคุณอยู่นะคะแต่มันก็เหมือนกับว่า มันไม่สามารถที่จะฝืนอะไรได้ พอกงล้อโชคชะตาน่ะขึ้นมากลับหัวแบบนี้มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นน่ะคุณอาจจะฝืนโชคชะตาของตัวของคุณทั้งสองคนก็ได้นะคะแต่ว่าในตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันจำเป็นจะต้องให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามกงล้อโชคชะตาซะก่อนนะคะ เพราะถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วน่ะที่กงล้อมันหมุนกลับหัวแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็จะนำมาซึ่งความสุขอะค่ะ พอตอนนั้นน่ะมันหมุนไปที่คุณทั้งสองคนได้มีโอกาสเข้ามาทำความรู้จักกันได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กันบางคนก็เป็นครอบครัวกันไปแล้วในแบบนี้นะคะมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กันแต่ที่สุดแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็หายไปเพราะเนื่องจากว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุดที่คุณจะได้เข้ามาอยู่ด้วยกันจริงๆนะคะแต่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าโชคชะตาน่ะเมื่อมันได้เปลี่ยนแปลงแบบนั้นไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงความสุขกลับมานะคะมันก็จะเปลี่ยนแปลงความสุขกลับมาเพราะตัวของเขาเองก็ยังมีความมั่นคงในใจให้กับคุณอยู่นะ 10 เหรียญนะคะ ความมั่นคงขึ้นมา พร้อมกัน2ใบเลยนะ ทั้ง4ไม้แล้วก็10เหรียญนะคะ จริงๆแล้วเขายังมีความมั่นคงในใจให้กับคุณอยู่นะ เขายังไม่ได้ตัดใจจากคุณนะคะ แต่มันเป็นสถานการณ์เนาะ เป็นสถานการณ์ที่มันมีเหตุการณ์นะคะ เข้ามากระทบในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณทั้งสองคนไม่เข้าใจกัน ทำให้คุณทั้งสองคนมันไม่สามารถที่จะไปกันต่อได้ ทำให้คุณทั้งสองคนเป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องปล่อยนะคะ1เหรียญขึ้นมาคู่กับ1ถ้วย คือบีอยากจะบอกว่าปกติแล้วนะ เวลาที่บีจะเปิดไพ่น่ะ บีจะล้างไพ่ก่อนใช่ไหมคะ จะวนไพ่ก่อนแล้วก็จะกรีดไพ่ก่อน แต่อันเนี้ยเขาขึ้นมาคู่กันเลยนะ เขาขึ้นมาคู่กันเลยเพราะบีหยิบมาเมื่อกี้มันติดมา2ใบนะคะ เขายังมั่นคงกับคุณนะ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆนะคะ เหมือนกับว่าในตอนเนี้ยถ้าคุณห่างกันไปแล้วจบกันไปแล้ว เขาเองก็อยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่มั่นคงอะ แต่บีมีความรู้สึกว่ามันจะช้านะ เพราะ The Hangman ก็ขึ้นมา The Hangman ขึ้นมาขวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาต่อกับ The Hermit ด้วยอะ เพราะแถวเนี้ยมันเป็น The Hermit ใช่ไหมคะ เราเป็น The Hangman ต่อมานะ มันก็เป็นอะไรที่ในตอนนี้เขาเองก็เลือกที่จะนิ่ง เขาเองก็เลือกที่จะใช้ความคิด เขาเองก็เลือกที่จะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะขอเวลาในการทบทวนนะ เพราะตัวของเขาเองนะคะ ก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้นะมันได้กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาลอยตัวอยู่เหนือปัญหาจริงๆนะสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ10ไม้ ไม่ว่าหนทางข้างหน้านะจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตาม แต่เขาจะไม่ยอมแพ้นะ พอดูแล้วนะเขามั่นคงกับคุณนะคะ ถึงแม้บางครั้งคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณหรือเปล่า เขาทำอะไรที่ไม่บอกคุณหรือเปล่านะคะ เพราะเหมือนกับเขาเองก็มีนิสัยที่เจ้าชู้ด้วยใช่ไหมคะ มันเลยทำให้ตรงนี้แหละนิสัยที่เจ้าชู้ของเขาตรงนี้แหละที่ทำให้คุณเองน่ะมีความรู้สึกว่าเสียอกเสียใจกับเขานะคะ เขาให้ความสำคัญกับคนอื่น แต่ละเลยความรู้สึกของคุณ เขาดีกับทุกคนเลยนะ แต่ทำไมเขาถึงละเลยความรู้สึกของคุณได้มากขนาดนี้นะคะ ซึ่งนะคะเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าในตอนนี้นะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ว่าเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังบีบอกได้เลยนะว่ายังนะคะ เขายังไม่ได้ตัดใจจากคุณ เพราะไพ่พลังงานหลักประจำตัวของเขามันคือ เด็กถือถ้วยใช่ไหมคะ แล้วของคุณก็คือ6ไม้นะ ความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ อยู่ในความสัมพันธ์กลับมามอบความรู้สึกดีๆนี้ให้แก่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบแค่ตรงนี้นะ มันยังมีโอกาสที่จะไปได้ต่อนะคะ เพราะดูแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นอะไรที่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะ แล้วตอนที่เจอกันในตอนแรกเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านั้น มันจะเป็นอะไรที่โชคชะตาไม่เข้าข้างคุณทั้งสองคนก็ตามนะคะ แต่ในตอนนี้โชคชะตาก็จะหมุนวนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะนำความสุขกลับมาหาคุณนะคะ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะ ไม่ว่านะก่อนหน้านั้นเขาจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้รับความยุติธรรมก็ตาม เขาจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่านะคะ เขาปิดบังคุณก็ตาม คุณจะได้รับรู้ความจริง ถ้าคุณยังไม่รู้นะ คุณจะรับรู้ความจริงนั้นนะคะ เนี่ยเพราะไพ่ The Magician น่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างแหละที่เขาปิดบังคุณอยู่นะคะ แล้วไพ่7ดาบก็ขึ้นมาต่อกัน ก็บ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับรู้นะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ Devil นะ คุณทั้งสองคนตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ ยังไงก็ยังจะวนๆเวียนๆกันอยู่แบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะห่างกันไปแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ตามนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ตัดใจจากคุณด้วยนะ หนึ่งไม้นะคะ ยังไงเขาก็จะกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ พอไพ่เริ่มต้นน่ะขึ้นมา3ใบแล้วนะคะ จะกลับมาเริ่มต้นด้วยความมั่นคงนะ การมี passion ต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันนะ ถึงแม้ว่าคุณเองน่ะจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะมันหมดหวังไปแล้วก็ตามนะคะ ตัวของคุณน่ะอาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ เขายังมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีความหวังอยู่นะคะ สามดาบ มันก็เป็นแผลในใจแหละเนาะ เป็นแผลในใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะความสัมพันธ์น่ะก็น่าที่จะพัฒนากันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่เขาเองน่ะก็อยากจะบอกกับคุณว่าถึงแม้ว่าในตอนนี้น่ะความสัมพันธ์มันจะถูกพักไปแล้วก็ตาม แต่ตัวของเขาเองพร้อมนะ พร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเขาเองน่ะก็ตัดสินใจแล้วน่ะก็เลือกแล้วนะว่าคนคนนั้นก็คือคุณนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะทำอะไรทำให้คุณเสียใจก็ตาม แต่ในตอนนี้เขาเองอ่ะอยากจะขอโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น เพราะเขายังมีความมั่นคงให้กับคุณ และเขาก็ไม่เคยลืมเลยนะ ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะห่างกันไปนานสักแค่ไหนก็ตามนะ เขาไม่เคยลืมคุณเลย ก็เหมือนกับที่คุณยังไม่ลืมเขานี่แหละนะคะ ก็เหมือนกับที่คุณยังไม่ลืมเขานี่แหละ แล้วเขาเองนะ ก็เหมือนกับว่าก็ตัดสินใจอยู่นะในตอนนี้ค่ะ เพราะเขาเองอ่ะก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามนะ ที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ หรือคุณทำให้เขาเสียใจ หรือว่าเรื่องราวดีๆที่คุณทั้งสองคนเคยทำให้กันก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้เขากำลังคิดถึงสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ และตัวของเขาเองนะ ก็มีความมั่นใจในตัวของตัวเองนะว่า คุณนะคะยังรอเขาอยู่ แล้วคุณนะคะก็ น่าจะให้โอกาสเขา เขามีความคิดแบบนี้นะว่าคุณยังรอเขาอยู่แล้วคุณเองก็น่าที่จะให้โอกาสเขาเมื่อเขากลับมาแล้ว เหมือนกับว่าเขาจะกลับมาขอโอกาสนะคะ มอบความมั่นคงนะคะ มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ จะกลับมาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม จบกันไปเพราะสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ แต่เขาจะกลับมาแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมั่นคงนะคะ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเคยวางแผนอนาคตร่วมกัน แต่แผนนั้นนะมันยังไม่สำเร็จ คุณยังไม่ได้เข้าพิธีวิวาห์กัน การกลับมาในครั้งนี้ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เข้าประตูวิวาห์กันนะ เพราะนะคะทั้ง3ถ้วย 4ไม้นะ แล้วก็1เหรียญ1ถ้วยเนี่ย มันเป็นการบ่งบอกถึงการเริ่มต้นนะคะ ที่จะนำมาซึ่งความสุขความสมบูรณ์ การเติมเต็มชีวิตให้กันและกันนะคะ การกลับมาในครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามที่คุณเห็นว่ามันเป็นความลับของเขา คุณจะได้รับรู้นะคะ เขาจะบอกทุกอย่างกับคุณนะคะ ถึงเขาไม่บอกเนี่ย คุณก็จะได้รู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะมันถึงเวลาที่คุณจะได้รู้แล้วนะ โอเคค่ะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ เอาเป็นธาตุก่อนเนาะ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ส่วนราศีนะคะ ก็มีราศีมังกร ราศีกุม แป๊บหนึ่งนะคะ ราศีเมถุน ราศีกัน โอเค เท่านี้นะคะ ครบแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บีก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้คุณพบเจอกับรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่เป็นของคุณ รักที่ไม่ต้องแชร์กับใครนะคะ รักที่เป็นของคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ขอให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณรอคอยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า